ท่านเป็นสสเขตหนึ่งจังหวัดสตูล
ค่ะ
ครับของทางพรรคภูมิใจไทยครับ
ท่านอยู่ในพื้นที่
สวัสดีครับท่านพิบูลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณสมชัยคุณสุจิตครับ
ครับสภาพในพื้นที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ปีนี้น้ำมันท่วมหนักมาก ในยี่สิบกว่าปีนี้หนักที่สุดแล้วตอนนี้ฮะตอนนี้
ค่ะ
เขตเทศบาลเมืองทุกทุกจุดที่ที่ติดริมคลองนี้น้ำจะท่วมถึงประมาณหน้าอกถึงคอ
อ๋อค่ะ
โอ้โห ครับ
แล้วตอนนี้ข้างนอกเนี่ยข้างนอกเนี่ยมันก็น้ำมันก็ไหลบ่ามาจากไอ้น้ำตกนะแล้วก็มาจากภูเขาเนี่ยก็เยอะมากแล้วก็ดินสไลด์ก็
ครับ
ค่ะ
มีดินสไลด์บางบางพื้นที่ นะฮะ
อืม
อืม
ท่านพิท่านพิบูลครับสภาพตอนนี้เนี่ยน้ำไหลบ่ามาแล้วพี่น้องประชาชนเท่าที่ได้รับรายงานหรือมีการสำรวจ ต้องติดอยู่ในพื้นที่กี่มากน้อยแค่ไหนหรือเราเองได้มีการดำเนินการเข้าไปช่วยเหลือร่วมกับทางภาครัฐยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้อ่าก็ พยายามพยายามเลยฮะ
ครับ
ค่ะ
พยายามที่จะไอ เอาเรือเอาเรือสปีดโบ๊ท
อืม
เอาเรือพีชเรียกว่าแล้วก็สิบล้อเนี่ยทุกไปช่วยไม่ใช่ช่วยสตูลด้วยนะช่วยหาดใหญ่ด้วย
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
อืม ตอนนี้กำลังระดมเรือเข้าไปช่วยพี่น้องทั้งสองพื้นที่สองจังหวัดด้วยในพื้นที่ใกล้เคียงใช่ไหมครับ
ก็ก็ก็บางนี้มันมีมันมีมันมีพี่น้องชาวสตูลที่อยู่ที่ติดที่หาดใหญ่สองสาม
ครับ
ค่ะ
วันแล้วไม่ได้ทานข้าวก็ต้องเอาเรือเอาเรือสปีดโบ๊ทลำใหญ่นะฮะแล้วก็
อืม
อา
ครับ
เอาเรือพีลำใหญ่เนี่ยพุกไปแต่ตอนนี้กำลังว่ายังยังกังวลว่ามันจะไปเข้าไปหาดใหญ่ได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืมเพราะ
อืม
แต่ทางสตูลในสตูลนี่ก็ทางสตูลก็ได้ประสานกับทางจังหวัดทางท่านท่านรองผู้ว่า
โดยสภาพพื้นที่ ครับ
ค่ะ
คณิตคงช่วยแล้วก็ท่านปภพวกเนี้ยช่วยกันทำอยู่
ครับ
อา
อืม ในส่วนของ พรรคภูมิใจไทยมีมีมี center มีศูนย์ประสานงาน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้โดยเฉพาะไหมครับในพื้นที่ครับ
ในพื้นที่ท่านพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ครับไม่ได้ทำผมผมทำโดยในนามของพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วครับ
อา
ก็จะประสานกับตรงไอ้ไอ้จุด จุดจุดติดต่อก็ตรงที่เทศบาลเมืองสตูลฮะที่ที่หน่วยป้องกันตรงนี้ฮะ
ครับ อืม
อา
ก็มันเรามา standby ตรงนี้แล้วก็หาทางช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนทางทางไอ้ฝั่งตำบลตำบลทุ่งนุ้ยที่อำเภอควนกาหลงตรงนี้มันน้ำมันจะไหลไปจากทางทางนู้นลงมาทางนู้นทางนู้นที่ทราบมาก็คือน้ำเริ่มเริ่มเริ่มลดลงแล้วมันก็
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อืม
จะมาหนักตรงที่อำเภอควนโดน
ค่ะ
ตำบลตำบลควนโดนตำบลย่านซื่อ บ้านควนนะฮะตำบลบ้านควนแล้วก็คลองขุดแล้วก็เทศบาลเมืองเทศบาลเมืองจะเป็นเป็นแหล่งสุดท้ายที่น้ำจะไหลมามามันกองกันตรงนี้ครับ
ครับตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหมครับท่าน
อ๋อ
ตอนนี้ตอนนี้หยุดฮะเมื่อวานเมื่อคืนตกทั้งคืนตกถึงหัว
อืม
อา
รุ่งตอนเช้าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มหยุดแล้วแต่ว่ามะฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่
ครับ
ค่ะ
นี่ก็เราก็รอรอรอเราเราก็
เห็น
standby ไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ อะ
อืม
ค่ะ
กังวลและเป็นห่วงเรื่องอะไรมากที่สุดสำหรับพี่น้องที่กำลังอยู่ในพื้นที่ในขณะนี้อยากให้ทางเข้าไปช่วยเหลือ
ตอนนี้ จุดที่เป็นห่วงก็คือตอนนี้ทางอบต.นะฮะทางจังหวัดเองก็ไอเรือที่มีอยู่แล้ว
ครับ
มันก็จะมีข้อจำกัดของมัน
อืม
จะมีข้อจำกัดของมันว่ามันมันมีไม่ไม่มากแล้วตอนนี้ทุกคนต้องใช้กันหมด
ค่ะ
พอใช้กันหมดเนี่ยก็เป็นห่วงแล้วก็เรื่องของอาอาหารการกินซึ่งทางทางผมเองในนามพรรคภูมิใจไทยนี่ก็เมื่อวานก็ support ไปก็
ครับ
เป็นพันพันกล่องนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็นพันพันกล่องแล้วก็น้ำเป็นเป็นพันพันแพ็คก็จะไม่รู้อันนี้ก็อยู่ใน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 ศูนย์ศูนย์ช่วยเหลือที่ที่เทศบาลเมืองสตูลก็จะพลุกพล่านทั้งนิดนึง
อ๋อค่ะ
ตอนนี้เป็นห่วงว่าอยากจะให้ หน่วยงานราชการท้องที่อื่นนะฮะที่ที่สตูลคงจะเต็มแล้วแหละ
ครับ
ค่ะ
นะฮะทั้งทหารทั้งทหารทั้งตำรวจออกมาหมด
อืม
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเราก็พยายามจะช่วยว่าตรงไหนมีมีเรือพีชมีเรืออะไรที่จะเอามาช่วยได้ก็จะช่วย
ครับ
อืม
นะนะ
ตอนนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลแล้วก็ทางรัฐบาลได้มีการประชุมกันแล้วก็มีการสั่งการกันเรียบร้อยนะครับท่านพิบูลครับ
ในส่วน
ครับ
เข้าเข้าใจว่าวันนี้น่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ
อืมค่ะ
ท่านพิบูลอยู่ในพื้นที่ก็คงจะเป็นตัวหลักในการประสานงาน
ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของข้อมูลและช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่เนาะนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ช่วงนี้ฝากให้กำลัง
ก็คือ
ค่ะ
ใจนะครับแล้วท่านพิบูลมีข้อมูลอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในช่วงท้ายนี้ครับ
ก็คือฝากฝากพี่น้องประชาชนที่มีที่มีบ้านอยู่ ตามริมเขาหรือริมควนดินนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ให้ระวังในดินสไลด์เพราะว่ามันมันมีมีมีเคสดินสไลด์ในสองสามจุดแล้วแล้วก็
อืม
อา
มีคนตายเหมือนมีบางจุดก็มีคนตายมีคนเสียชีวิต
ค่ะ
ตรงนี้ต้องต้องนิดนึงแล้วก็ของอยากจะให้พี่น้องประชาชน พยายามที่จะดูแลตัวเองนิดนึงนะฮะช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วก็น้ำก็ท่วมส่วนทางทางส่วนของผมเองกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ทำงานเต็มที่ทั้งสองเขตทั้งสสทั้งสองเขตสสวรสิทธิ์เลียมประสิทธิ์ก็อยู่เขตสองแกก็ทำงานเต็มที่ผมก็ทำงานเต็มที่เพราะถือว่ามันเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับก็ตรงนี้ก็ถ้ามีอะไรที่ทางรัฐบาลจะช่วยช่วยเหลือหรือว่าองค์กรต่างๆสมาคมต่างๆมูลนิธิต่างๆที่จะลงมาช่วยเหลือทางจังหวัดสตูลหรือหาดใหญ่ผมว่าขอรีบรีบลงมาเลยโดยเฉพาะเจ็ตสกีเนี่ยแล้วก็เรือท้องแบนถ้าเอา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาช่วยทางจังหวัดสตูลหาดใหญ่ได้เนี่ยผมว่า
ค่ะ
ก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทางรัฐบาลก็กำลัง จัดเตรียมสิ่งเหล่านี้กันอยู่นะครับแล้วก็มีการสั่งการดำเนินการลงไปแล้วในบางพื้นที่นะครับเอาละครับช่วงนี้ขอบพระคุณท่านพิบูลมากนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณ
ฝากให้กำลังใจ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ด้วยนะครับ
ครับครับคุณสมใจครับคุณสุจิตครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ